ประกันรถยนต์ระยะสั้น2บวก3บวกของโตเกียวมารีนคุ้มภัย คุ้มครองยังไงบ้างแล้วก็มีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะ มาที่ 724team.com นะครับแบบนี้นะ ผมทำใส่ไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ ประกันรถยนต์ระยะสั้นนะครับ คลิกเข้าไปเลย ก็จะมีทั้งประกัน2บวก3บวกนะครับ ให้เราดูนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเน้นสำหรับใครที่แบบว่าขับช่วงระยะสั้นๆนะครับ หรือว่าไม่อยากทำประกันรถยนต์เต็มปีก็สามารถทำได้นะ ตรงนี้เนี่ยน้อยสุดอยู่ที่ 30 วันนะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยทุนอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ 50,000 นะครับ แล้วก็ราคาเริ่มต้นสำหรับ2บวกเนี่ยอยู่ที่ 510 บาทนะ เดี๋ยวผมอธิบายวิธีการเลือกให้ฟังนะครับ ว่ามันต้องทำยังไงบ้างเนาะ ก็ตรงนี้จะเป็นทุนประกันนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาทนะ แล้วก็จำนวนวันที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เขาจะแยกประเภทเป็น 2 ประเภทก็คือเป็นเก๋งกระบะนะครับ กระบะ 2 ประตู กระบะ 4 ประตูนะครับ แบบนี้ แล้วก็ข้อดีของคุ้มภัยโตเกียวมารีนนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของตัวรถตู้ส่วนบุคคลด้วยนะครับ รหัส 210 นะ ตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นถ้าสมมุติว่าทุนประกัน 50,000 บาทนะ คุ้มครอง 30 วัน รถตู้ก็จะอยู่ 790 นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถเก๋งธรรมดาก็จะอยู่ที่ 510 บาทนะครับ นี่แบบนี้เลยนะ เราสามารถเลือกได้นะครับ อีกอันนึงก็คือจะส่วนในส่วนของตัวความคุ้มครองนะครับ2บวกเนี่ยคุ้มครองในกรณีที่เป็นรถหายไฟไหม้ด้วยนะครับ ความคุ้มครองเนี่ยผมทำเป็นวิดีโอไว้ให้ดูตรงนี้แล้วนะครับ ใครที่แบบว่าเอ๊ะคุ้มครองอะไรบ้างยังไงนะครับ ก็สามารถกดวิดีโอดูตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่แบบนี้
ประกันรถยนต์ระยะสั้น2+30วัน
ตรงนี้นะครับผมมีไว้ให้แล้วก็ใส่ตารางความคุ้มครองไว้ให้แล้วนะ แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับ3บวกเนี่ยก็จะราคาถูกกว่าตัว2บวกนะครับ แต่ว่าความคุ้มครองเขาก็จะน้อยลงไปนิดนึง ก็คือตรงนี้คุ้มครองในกรณีที่เป็นรถชนรถเหมือนกันนะครับ แล้วก็ซ่อมเขาซ่อมเราเหมือนกัน แต่ว่า3บวกเนี่ยจะไม่คุ้มครองกรณีรถหายไฟไหม้นะครับ ก็คือไม่คุ้มครองรถหายไฟไหม้นะ ลูกค้าเอาไปขับไปชนคันข้างหน้านะครับ ถือว่าถอยชนคันข้างหลังเนี่ยคุ้มครองอยู่แล้วนะ ถ้าเป็น2บวก3บวก แต่ว่าถ้า จอดไว้ต้นไม้หล่นใส่แบบนี้ไม่ได้นะครับ ชนหมาไม่ได้นะครับ แล้วก็ถอยชนบ้านอะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรถชนรถเท่านั้นนะครับ อันนี้ต้องสำคัญมากๆเลยนะ ต้องเป็นรถชนรถเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าเป็น3บวกนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เราจะเลือกทุนคุ้มครองเท่าไหร่นะครับ ทุนตรงนี้ก็คือทุนซ่อมรถเรานะ แล้วก็จำนวนวันนะครับ ตรงนี้นะครับสามารถเลือกได้นะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็น3บวกนะครับ ทุน 50,000 บาทนะครับ ในการซ่อมรถเรา 30 วันก็จะอยู่ที่ 470 บาทนะครับ แบบนี้ก็คือประหยัดสบายกระเป๋าเลยนะครับ ปีหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าสมมติทำ10 เดือนก็ 4,700 นะครับ ประมาณนั้นเนาะ ก็ถ้าใครสนใจทำนะครับ ก็สามารถทัก LINE แอดแล้วก็ทักมาถามได้นะ เหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวความคุ้มครอง3บวกเนี่ย ผมก็มีไปทำเป็นวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย ก็สามารถสอบถามได้นะ เอกสารที่ใช้ทำนะครับ ประกันรถยนต์ระยะสั้น2บวก3บวกนะครับ แบบ 30 วันเนี่ย ก็จะใช้สำเนาทะเบียนรถนะครับ หรือว่าภาพถ่ายตัวเล่มคู่มือจดทะเบียนรถยนต์นะครับ ตัวนั้นถ่ายภาพมาได้เลยนะ แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ ของผู้ทำประกันนะ หรือว่าตามสำเนาทะเบียนรถก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ ไม่มีการระบุชื่อผู้ขับขี่นะครับ ก็คือใครขับก็ได้ขอให้มีบัตรใบขับขี่นะครับ <laughs> แล้วก็เอกสารส่งทาง LINE @724team ได้เลยนะครับ หรือว่ากดลิงก์ตรงนี้ก็ได้นะ อีกอันนึงนะครับ พอดีมีลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ว่าอ้าวแล้วทุนเนี่ยเราจะรู้ได้ไหมว่าของเราเท่าไหร่หรือว่าเราจะเลือกยังไงนะ ในกรณีถ้าสมมุติว่ารถลูกค้าทำทุนประกันเลือกทุนประกัน200,000มา 300,000มานะครับ แบบนี้นะ แล้วรถลูกค้านะครับ ทุนประกันไม่สามารถทำถึงได้ตรงนั้นนะครับ เราก็จะปรับลด เป็นทุนประกันที่ลูกค้าสามารถทำได้ ยกตัวอย่างเช่น ลูกค้าเลือกทุน 200,000 มานะ แต่ว่าพอไปเช็คแล้วนะครับ ทุนประกันลูกค้าเนี่ยสามารถทำได้สูงสุดอยู่ที่ 100,000 นะครับ ทุนประกันของลูกค้าก็จะอยู่ที่ 100,000 บาท แล้วก็ราคาก็จะลดลงนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมจะแจ้งก่อนนะครับว่าเนี่ยลูกค้าสามารถทำได้ทุน 100,000 นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลูกค้าก็ จะได้โอนเงินคืนให้นะครับ ว่าตรงนี้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ มีส่วนต่างเท่าไหร่ก็จะโอนคืนให้ หรือในกรณีลูกค้าบางท่านเป็นลูกค้าประจำนะครับ ก็โอนมาแต่ว่าโอนเกินมานะครับ ก็จะบวกไว้ให้ในระบบนะครับ ก็คือครั้งต่อไปถ้าสมมติว่าลูกค้าทำอีกก็จะรับตรงนี้เป็นส่วนลดไปนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถทำ เกินทุนประกันของเราได้นะครับ แต่ว่าถ้าทำต่ำกว่าก็สามารถทำได้นะครับสำหรับประกันรถยนต์ระยะสั้นนะ2+3+ นะครับ กรมธรรม์เนี่ยลูกค้าก็จะได้ทางไลน์เลยนะครับ ทักมาทาง LINE แอดผมก็จะส่งไปให้ทาง LINE แอดนะครับ เร็วสุดคือ 15 นาทีนะครับ 15 นาทีถึง 2 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้เนาะ เอกสารก็คือส่งให้ทาง LINE ได้เลยนะครับ โอเค ใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็โทรมาสอบถามผมเบอร์นี้ได้นะ อันนี้เบอร์ผมเองนะครับ แล้วก็ LINE @724team เนี่ยผมเป็นคนตอบเองคนเดียวนะครับ ถ้าไม่ตอบแสดงว่าหลับ <laughs> ส่งเอกสารมาเตรียมไว้ก่อนได้นะครับ อันนี้ก็เป็นลิงก์ LINE เนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าใครที่ต้องการทำประกันนะ เป็นระยะสั้นนะครับ เดินทางน้อยนะครับ รถไม่ค่อยได้ขับนะครับ จะเดินทางทีก็ค่อยทำทีหนึ่งก็ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีรายวันนะครับ ไม่มีรายอาทิตย์ก็คือน้อยสุดอยู่ที่ 30 วันนะครับ โอเค ใครที่สนใจประกันประเภทอื่นก็เข้ามาที่เว็บ 724team.com ได้นะครับ ก็จะมีประกันที่หลากหลายนะครับ แล้วก็เลือกได้หลายแบบเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ